โอ้โห น่ารักมากเลยนะ
จริงด้วย นาใส่ผมทรงนี้แล้วสวยจริงๆเลยอะแพรวนี่ตาถึงนะเนี่ย
โอ๊ยฉันไม่ได้อยากได้วิกผมฉันอยากได้อะไรที่มันมาดูแลผิวที่มันคล้ำด่างด้านไม่กระจ่างใส แกดูนี่ข้อศอก แกดูรักแร้นี่แกดูหัวเข่าฉันสิเนี่ย โอ๊ยฉันคลานเข่ามาตั้งแต่เกิดเฮ้ยเนี่ยแล้วเอาวิกมาคือมันไม่ช่วยนะคะ มันไม่ตอบโจทย์เนี่ยฮะ โอ๊ยใจเย็นแกซื้อให้แล้วว้ายแกรู้ใจฉันมากสามตัวนี้แหละที่ฉันอยากได้โอ๊ย เดี๋ยวฉันจะใช้ให้แกดูใช้ครบทั้ง 3 step เร่งผิวใสติด speed เลย
อย่างแรกคือต้องใช้ Citra Toner มี 10% AHA BHA ช่วยขจัดคราบขี้ไคลกระจาย ใช้ได้ทุกส่วนในร่างกายเลย ตามด้วย Citra หัวเชื้อวิซีไฮยา กับ Citra โลชั่น AHA สูตรธนาคาร ยิ่งช่วยผลัด boost block ล็อกผิวใสออร่าเวอร์
ขอบคุณมากนะพวกแก ถ้าไม่ได้พวกแกเนี่ย ผิวฉันคงไม่สวย ไม่กระจ่างใสแบบนี้ ทีนี้ฉันก็พร้อมออกไปม่วนจอยกับทุกคนได้แล้วแก